ทำไมถึงสระผมแบบนี้ ทำไมสระแค่โคนแล้วไม่สระปลายผม เดี๋ยววันนี้เนี่ยก็จะมาทำคลิปสระผมนะคะ
อืม
แล้วก็ไขข้อสงสัยข้อนี้ไปด้วยค่ะ วันนี้เนี่ยก้อยก็ใช้ยาสระผม จี ยู เหมือนเดิมนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นรุ่นเก่านะคะ ตอนนี้เนี่ยเขามีการพัฒนาให้รุ่นใหม่เนี่ยเป็นแบบหัวปั๊มใช้งานง่ายขึ้นค่ะ หลายคนจะเห็นในหลาย
ค่ะ
ๆ คลิปนะคะ ว่าก้อยใช้แชมพูตัวนี้อยู่เป็นประจำนะคะ ก้อยเคยรีวิวไปหลายรอบแล้ว ตัวนี้เนี่ยข้อดีของเขาคือเขาเป็นแชมพูออร์แกนิกนะคะ แล้วก็ช่วยลดผมร่วงได้ดีมาก จากคอมเมนต์ที่ถามเข้ามานะคะ ว่าทำไมก้อยถึงสระแค่โคนผม การสระผมแล้วก็แชมพูเนี่ยออกแบบมาเพื่อทำความสะอาดหนังศีรษะค่ะ
การ
เพื่อช่วยลดความมันแล้วก็จัดการกับสิ่งสกปรกบนหนังศีรษะเราค่ะ
ค่ะ
แล้วถ้าสระแต่โคลนปลายผมไม่ต้องสระหรอ มาดูนี่ค่ะ เวลาที่เราสระผมเสร็จแล้วนะคะ เราล้างแชมพูเนี่ยน้ำกับแชมพูเนี่ยก็จะไหลมาโดนช่วงปลายผมทำความสะอาดได้เหมือนกัน รู้ไหมคะว่าเวลาผมเราเปียกเนี่ยผมจะอ่อนแอกว่าปกตินะแล้วการที่เราไม่ยกผมขึ้นมานะคะ
ค่ะ แล้ว
ขยำขยำเนี่ยก็จะช่วยลดการขาดของเส้นผมได้ด้วยค่ะ
เวลาสระผมเนี่ยก็จะสระสองรอบนะคะ แล้วก็ใช้คู่กับทรีทเมนต์ออร์แกนิคของ จี ยู เขาค่ะ
ตัวนี้เนี่ยจะเหมาะมากๆนะคะสำหรับคนที่ชอบทำสีผมนะคะ แล้วก็ผมเนี่ยโดนความร้อนบ่อยๆ แห้งเสียชี้ฟูแตกปลาย
เนื้อทรีทเมนต์เขาเนี่ยเข้มข้นนะคะ ซึมไวและที่สำคัญเลยคือล้างออกง่ายมาก
หลังใช้เสร็จเนี่ยผมจะมีความนุ่มลื่นนะคะ มีความพลิ้วๆแบบนี้เลย หลังจากสระผมเสร็จแล้วนะคะ ก็ไดร์ผมเป่าผมให้แห้งเลยค่ะ เราจะเห็นได้เลยนะคะ ว่าผมเราเนี่ยมีความนุ่มลื่นแล้วก็พลิ้วมากขึ้นแบบนี้เลย มาไขข้อสงสัยให้แล้วนะคะ